สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นิตยาค่ะอยู่อำเภอมายอค่ะ จังหวัดปัตตานีนะคะ วันนี้เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ลายขอลายใหม่ผืนนี้สีม่วงคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะกับโปรโมชั่นนะคุณลูกค้าค่ะกับโปรโมชั่นนะคะ แถมฟรีนะคะผ้าถุงที่เป็นแบบเชือกมัดแบบนี้คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าถุงพร้อมใส่เนาะคุณลูกค้าค่ะแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะสำหรับผ้าถุงนะคะที่เป็นของแถมทางร้านขออนุญาตเลือกให้นะคะ คุณลูกค้านะแต่ถ้านะคะผ้าไทยผ้าทอผ้ามัดหมี่สวยๆเรามีให้เลือกให้ช็อปหลากหลายลายมากๆคุณลูกค้าคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าคะผืนนี้สีม่วงจ้ะผืนนี้สีม่วงสวยมากๆคุณลูกค้าคะผืนนี้สีม่วงนะคะเป็นลายขอลายใหม่ค่ะลายขอลายใหม่จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะผ้ารุ่นนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะทอมือคุณลูกค้าคะผ้าฝ้ายหมักโคนทอมือสี่ตะกอนะคะเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนค่ะความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบจับหน้านางนะจับหน้านางจับจีบข้างคุณลูกค้าขาผ้ารุ่นนี้คือดีงามมากๆผ้ารุ่นนี้คือดีงามมากๆคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยนะคะแซกริมนะคะแซกริมกันลุยเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปจับผ้าได้เลยคุณลูกค้าขาจะจับผ้าในรูปแบบไหนก็เลือกจับได้ตามใจชอบคุณลูกค้าขาตอนนี้ที่ต้องจับอยู่จะเป็นจับจีบข้างนะคะเป็นไงคะสวยไหมคะจับจีบข้างแบบปล่อยชายแบบนี้ก็สวยนะคะคุณลูกค้านะแล้วเราก็จัดระเบียบนะคะทางด้านบนแบบนี้ค่ะโอเคไหมสวยแล้วใช่ไหมคะนี่เลยค่ะผ้ารุ่นนี้นะคะเราสามารถนะคะนำไปนุ่งสดได้เลยคุณลูกค้าขาจะเป็นจับจีบข้างแบบปล่อยชายหรือว่าจะรวบมาแบบนี้ก็สวยค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่าจะจับเป็นหน้านางก็ยิ่งดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องขออนุญาตจับให้ดูให้ชมนะคุณลูกค้าคะผ้ารุ่นนี้แหละค่ะที่คุณลูกค้านะคะสั่งซื้อนะคะไปจับนะคะไปนุ่งสดนะคะคุณลูกค้านะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้แหละค่ะเป็นไงโอเคแบบนี้ใช่ไหมนะคะ ตอนนั้นเราก็จับจีบเดี๋ยวน้ำขออนุญาตนะคะใช้ที่หนีบก่อน <laughs> เดี๋ยวน้ำขออนุญาตใช้ที่หนีบนิดนึง โอเคค่ะถ้าเราจับเป็นหน้านางนะคะ เราจับเป็นหน้านางนะคะโอเคอันนี้จะเป็นหน้านางคลาสสิกหน้านางโบราณนะคะ โอเคค่ะโอเคอันนี้มันจะเป็นนะคะที่เราแซกกะลุยใช่ไหมคุณลูกค้าก็พับเข้ามาก่อน พับเข้ามาก่อนหนึ่งทบแบบนี้ค่ะแล้วก็พับเข้ามาอีกหนึ่งทบนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะเตรียมนะคะ พับเลยค่ะ พับเลยค่ะพับเข้ามาค่ะ อนุญาตค่ะ